เปลี่ยนนี่ตอนนี้ตอนเที่ยงพอดีเลยครับโอ้โห แดดไม่ค่อยร้อนมากนะ ตอนนี้ออกมาจาก อุทยาน แห่งชาติละ ตอนนี้ทางระหว่างทางที่จะเข้าไปตัวอำเภอเมืองครับ ผ่านอ่างเก็บน้ำท่าเคย ก็ ไม่รู้นะว่าเขาไปถ่ายรีวิวมุมไหนแต่นี่คือผมลองปักตำแหน่ง Google มาเนี่ย โอ้โหเห็นบรรยากาศ สวยงามแบบ นี่นะโอ้โหเดี๋ยวดูให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่เต็มไปด้วยภูเขา แล้วก็รอบๆเนี้ย เต็มไปด้วยแบบ เขาเรียกอะไรอะ โฮมสเตย์ร้านกาแฟ โรงแรมอะไรเงี้ยครับ เต็มไปหมดเลย บรรยากาศแบบโอ้โห นี่ถ้าไม่มีเสียงพูดนะจะได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียง ลมเสียงอะไรเงี้ยไม่มีเสียงคนเลยอะครับบรรยากาศโคตรดี ดูนู่นดูนู่น ให้ดูเฮ้ยนี่มีคนยืนตรงนั้นด้วย เห็นไหม ไม่รู้เขาไปตรงนั้นได้ยังไงนะ อาจจะแบบมีโรงแรมร้านกาแฟอะไรแถวๆนั้น โอ้บรรยากาศดีมาก เฮ้ยธรรมชาติจริงๆตอน